โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบเล่นบาคาร่าทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องเซียนกบบาคาร่านะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยละกันนะครับ อยู่กับผมเคเช่นเคยนะครับ อยากสอบถามแนวทางการเล่นนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่นะครับ หรือว่าคนที่เล่นเก่งอยู่แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลยนะครับ ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเล่นเว็บเดียวกันกับผมก็ได้นะครับ โอเค วันนี้มาอยู่กับ ct855 นะครับ ด้วยทุน 10,000 นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเลือกห้องนะฮะในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตวันที่กันนิดนึงนะครับ ก็วันนี้นะฮะวันที่ 25 มิถุนายนนะครับ บ่ายโมง 47 นาทีนะครับ เดี๋ยวให้ดู report ก่อนยังว่างอยู่นะครับเดี๋ยวเล่นไปพร้อมๆกันนะ วันนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ วิธีการเลือกห้องนะครับมันสำคัญยังไงนะครับ สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับในการเล่นบาคาร่านะครับ คือถ้าเราเลือกห้องดีนะครับ เรามีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ เหมือนเราจะสู้รบเราเลือกภูมิศาสตร์ดีนะเราก็มีชัยมากกว่าศัตรูนะครับ ฉะนั้นการเลือกห้องก็สำคัญนะครับ คลิปนี้เราจะมาลงรายละเอียดเรื่องการเลือกห้องกันนะครับ โอเค ที่อยู่บนหน้าผมนะครับ <laughs> หมายถึงหน้าจอนะไม่ใช่หน้าผมนะ หน้าจอนะครับผมจะบอกแล้วกันห้องไหนที่จะไม่ควรเลือกในช่วงนี้นะครับเอามาดูกันห้อง CT01 นะครับ ผมยังมองว่าห้องนี้ค่อนข้างเล่นยากนะครับ สมมุติว่า ห้องนี้นะมันมา3เมตรนะโอกาสที่มันจะขึ้นมาเป็นมังกรก็มีสูงนะครับ เราไปแทงตัดเนี่ยเห็นไหม คือมันไปได้หมดนะครับ คือตรงนี้ถ้าเป็นผมนะผมจะไม่เลือกเล่นนะครับ ถ้ามันตัดมาเหมือนตรงนี้นะตัดมาแล้วเนี่ยถ้ามันตัดมาแดงนะครับ ไม้ต่อไปค่อนข้างเล่นยากพอสมควรนะครับ บางคนอาจจะชอบน้ำเงิน บางคนอาจจะชอบแดงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอ่านเดาทางยากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ห้องนี้นะเป็นห้องที่เริ่มใหม่ เห็นไหมเมื่อกี้ผมยังคิดว่าเป็น2ตัด1อยู่เลย ทีนี้ขึ้นมา2ตัด2เนี่ย ห้องเริ่มใหม่คือเราไม่รู้เลยครับว่าก่อนหน้านี้มันเคยเกิดเค้าไพ่อะไรขึ้นมาครับ ฉะนั้นห้องเริ่มใหม่ก็ไม่ควรเล่นนะครับ ห้องนี้ก็คล้ายๆทรงนี้นะครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับเนี่ยบางทีเรามาดักแดงเนี่ยมันไปน้ำเงินเป็นปิงปองทั้งนั้นนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ ทีนี้มาดูห้องนี้กัน มาดูโซน global นะครับ ถ้าดูห้องนี้แล้วนะครับ ผมมองว่ายังพอเล่นได้อยู่นะครับ ไม้นี้ผมก็จะเล่นแดงนะ ดูมันจะมาไหม นะ <coughs> มาแบบนี้อีกแล้วนะ ช่วงนี้เขาไพ่แบบนี้มาบ่อยมากครับเนี่ยเขาไพ่ตัว L แล้วกันผมเรียกนะฮะ เนี่ยทรงแบบนี้นะครับ โอกาสหลุด3ไม้เยอะค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่าห้องนี้เมื่อกี้เนี่ยเล่นได้อยู่นะแต่ตอนนี้สมมุติว่าถ้าเป็นงี้แล้วนะครับ เป็นเข้าไพ่ตัว L แล้วนะครับ เวลาผมทบเข้าผมจะหาห้องใหม่เล่นนะครับ โอเค แล้วก็ห้องนี้มังกรก็รู้กันดีครับ ผมไม่เล่นห้องมังกรนะครับ โอ้เข้าไพ่ตัว L อีกแล้วนะครับ ถ้าน่าเล่นจริงๆนะตอนนี้นะผมว่า ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยนะ แต่ตัวนี้พอไหวอยู่นะอันเดี๋ยวลองห้องนี้แล้วกัน เพราะเราเริ่มรู้แล้วว่ามันจะเป็น
Welcome to Baccarat.
คล้ายๆ 2ตัดนะครับ
You are on seat number
โอเคไปไม้แรกผมเล่นที่
6.
1,000 แล้วกันนะครับ
Bet successful.
บางคนก็ยังเลือกห้องไม่เก่งนะครับคิดว่าเอ๊ะห้อง ผมจะบอกนะเค้าไพ่ตัว L ระวังด้วยนะครับห้ามเลือกเลยนะครับถ้าเป็นทรงตัว L มานะครับหรือ ถ้ามันเป็นตัว L แล้ว
No more bets, please.
คุณทบเข้าคุณย้ายเลยนะครับ ไปนะไม้แรกนะ โอ้ โหป๊อก8โดนครับ โอเค ดูจากลาดเราเรายังเกาะ2ตัดอยู่นะฉะนั้นผมจะทบไปที่แดงครับ 3,000
Bet successful.
เดี๋ยวเปิดให้ดูด้วย เสียไปแล้ว1ไม้นะครับ แทงผิดเป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อนๆอย่าไปซีเรียสนะครับแต่ผมเคยบอกเสมอนะว่าช่วงนี้แบ่งเป็น4ไม้แล้วกันดีที่สุดนะ ครับ
No more bets, please.
ทบสัก4ไม้นะครับ จะมาไหม จะมาไหมโอเคแดงว่าไงแดงแดงแดงผีผี โอ้เสมอ เอาไงดี อ่ะไม้นี้ผมยังมั่นใจที่แดงอยู่ครับ เล่นไป ทำซ้ำโอเคเอา ทำซ้ำโอเคครับไปครับ
Bet successful.
จัดไปไม้นี้เสียค่อยทบนะครับ ตอนนี้น่าจะเสียไปอยู่ที่ราวๆ 1,000 นะครับแต่ไม้นี้ผมทบ 3,000 นะค่อนข้างชอบแดงนะ ครับ
No more bets, please.
จัดไปไม้นี้ ใจเย็นน้ำเงินเสียวอ่ะ เสียวจริง โอ้โห7มาดิ7แต้ม ปอก8ครับบวกไปผม <laughs> บวกไปครับผม โอเคแล้วยังเกาะ2ตัด2อยู่นะครับฉะนั้นไม้นี้ก็ต้องลงที่น้ำเงินนะครับจัดไปครับ
Bet successful.
เอาเลย 2,000 ครับไม้นี้ชอบด้วย
Bet successful.
วิธีการเดินเงินผมไม่ลงรายละเอียดนะครับคลิปนี้คือพูดง่ายว่าผมลงตามใจตัวเองเลยนะฮะคลิปนี้ คือให้ดูวิธีการเลือกห้องก่อนนะครับ ทรงที่การเล่นนะเราจะดักง่ายไม่เกินถ้าหลุดก็หลุดไม่เกิน3ไม้นะครับจะเลือกห้องแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะโดยส่วนตัวนะ
No more bets.
บล็อก8ครับสวยงามบวกไปครับโอเค แล้วเกาะ2ตัดอยู่ใช่ไหมฉะนั้นไม้นี้ผมยังจะเล่นน้ำเงินอยู่นะครับ ผมจะตามเค้าไพ่ไปก่อน
Bet successful.
คือหลายคนถ้าเล่น ct855 จริงๆจะรู้นะครับว่าช่วงนี้เค้าไพ่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าเค้าไพ่ตัว L เนี่ยเดี๋ยวผมจบเกมนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง คือเค้าไพ่ตัวนี้
No more bets, please.
นะครับผมแพ้มากนะครับแล้วโอกาสที่เพื่อนๆเล่นเค้าไพ่นี้โอกาสที่จะบวกก็ค่อนข้างน้อยนะครับ 2แต้มกูว่ากูโดนแล้วล่ะ7เข้ามา7 7 7 7สวยงามครับ8หลังบวกไป ดึงมาเลยจัดมา เอาบวกไปนะครับให้ดูก่อนกำไร 3,800 นะครับเดี๋ยวไปดู เขาไพ่ตัว L นะเดี๋ยวหาก่อน นี่ทรงอย่างนี้นะครับทรงตัว L อย่างนี้นะครับ ระวังเนี่ยอย่างนี้นะครับไม่ให้เล่นเลยนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับจับทางยากเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยไม่นานก็จะเป็นตัว L นะครับฉะนั้นนะครับห้องเป็นตัว L อย่างนี้นะครับเขาไพ่อย่างนี้นะเนี่ยเป็นอย่างนี้ฮะ ไม่ควรเล่นอย่างยิ่งนะครับโอเค
Welcome to Baccarat.
ลุยกันต่อครับผมตอนนี้ถูก 3ไม้ติดแล้วนะครับ
You are on team number 3.
1 2 3นะ ผมจะเล่นไม่เกิน10นาทีแล้วกันตอนนี้นะครับ6นาทีกว่าๆแล้วนะครับ โอเค ใครติดตามผมจะรู้นะครับถ้าน้ำเงินหลอกมาแบบนี้ไม้แรกผมยังไม่คิดว่าจะเป็นเขาไพ่นะหรือจะเปลี่ยนนะครับฉะนั้นผมจะลงที่แดงแล้วกันไม้นี้ผมไม่ได้ทบนะผมเล่น
Bet successful.
2,000 นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมบวกอยู่นะเนี่ย3ไม้ติดนะครับผิดไม้แรกเท่านั้นนะครับเห็นไหมครับผมเล่นตามเขาไพ่เฉยๆนะครับแต่การเลือกห้องนะครับมันช่วยให้เราเล่นง่าย
No more bets, please.
ขึ้นนะครับ ฟ้าร้อง ฝนจะตกแดง ผีเข้าไปผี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 เสมอ <laughs> โอ้ยเนาะ ยังคงหนักแน่นแต่ผมจะเบาลงนะไม้นี้ครับหลังเสมอเขาไพ่มันแบบเดาทางค่อนข้างยากนะ
Bet successful.
ฉะนั้นผมลงแค่1,000 เดียวพอนะครับตอนนี้กำไรผมอยู่ที่ 4,800 นะครับ ตอนนี้เล่นไปก็7นาทีกว่าแล้วนะครับ
No more bets, please.
โอเค คือเล่นง่ายครับหลุดมีหลุดแน่นอนครับถ้าเลือกเขาไพ่แบบนี้แต่ว่ามันจะหลุดไม่เยอะนะครับซึ่งเราจะดักได้ง่ายนะครับ แดงแดง โอ้โห5เข้ามา5โอ้โหโดนครับไม้นี้2ไม้ผมยังคิดว่าต้องมาแดงอยู่นะครับ ตอนนี้มีกำไร 3,000 กว่าเอาผมทบเลย 4,000 ครับที่แดงมั่นใจมาก
Bet successful.
มันจะมายั่วให้เราเล่นมังกรนะครับ แต่ถ้ามามังกรก็สวยเหมือนกันนะผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นมังกรนะครับ
No more bets, please.
จัดไปครับไม้นี้มังกรต้องไม่เกิดครับผม ใจเย็น ใจเย็นหมวยพี่ทุ่มหน้าตักหมดหน้าตัก7แต้มมา7มา7มาสวยผีเข้าไปผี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 เข้าไปสวยงามครับผม บวกไปแม่จะมายั่วให้เราเล่นเราไม่เล่นนะครับแต่บางคนชอบมังกรใส่ไปแล้วนะน้ำเงินเมื่อกี้ โอเคผมยังเกาะ2ตัดอยู่นะครับฉะนั้นต้องเล่นแดงนะครับผมเล่นแดงไป 1,000 นะครับ
Bet successful.
ให้ดู report ด้วย ตอนนี้กำไร 7,600 นะครับผมขอถูกอีกสัก2ไม้แล้วกันนะครับตอนนี้เล่นไป8นาทีกว่า แล้วนะครับ
No more bets, please.
ผมไม่แนะนำให้นั่งนานเลยนะครับตอนนี้นะครับ <coughs> หรือคิดง่ายๆนะ เล่นประมาณ10ไม้นะครับต่อรอบพอ โอ้โห7เข้ามา7เข้ามา โอ้โหไม่ถึงครับ ยากละเริ่มยากละ ขอถูกอีก2ไม้พอนะครับผมยังเกาะ2ตัดอยู่นะครับฉะนั้นผมจะทบที่น้ำเงินเบาๆแล้วกัน 2,000 นะครับ
Bet successful.
เสียวไม้นี้เสียว มันเป็นตัว L แล้วครับค่อนข้างอันตรายถ้าทบไม้นี้เข้าผมอาจจะย้ายห้องนะขอดูก่อนนะครับ เขาให้ตัว L อย่างนี้ครับระวังไว้ด้วยนะ
No more bets, please.
น้ำเงิน โอ้โหนึกว่าป๊อก8เอาดิผีผีผีสวยงามครับบวกไปโอเค เอาขออีกไม้เดียวครับตอนนี้กำไร 8,400 เอ้ย 8,600 โอเคไม้นี้ผมไปที่แดงแล้วกันเพราะว่าผมยังเกาะ2ตัดอยู่ผมเล่น 1,500 เลย
Bet successful.
ไม้นี้เข้าผมหยุดทันทีนะครับไม่อยู่นานนะครับ ผมเล่นไปกี่ไม้เนี่ย10น่าจะ12ไม้นะครับโอเคผมพอเลย ประมาณนี้แหละ ครับ
No more bets, please.
ไปครับผมไม้นี้เข้าผมหยุดทันทีนะครับ จัดมางามงาม7แต้มมาพี่จะถอนแล้ว7แต้ม7แต้มเสมอ อะไรวันนี้ อ้าวยังชอบแดงอยู่ครับจัดไป
Bet successful.
ขอไม้นี้ครับขอเลยขอเลยนะครับเพราะว่าที่ผมเล่นแดงเพราะว่า2ไม้นี้ผมยังคิดว่าเป็นไม้หลอกอยู่นะครับฉะนั้นผมจะเกาะเข้าไพ่แพทเทิร์นนี้ไว้นะ2ตัดไว้นะ ครับ
No more bets, please.
จัดไป ต่ำๆไว้ต่ำๆไว้น้ำเงินใจเย็นอย่าขึ้นมาป๊อก9ไปเลยป๊อก9ไป ผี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  โอ้8หลัง เจ็บ7มาโอ้โหโดนครับไม้นี้ น้ำเงินขึ้นมาครับ โอเคถ้าเป็นในกรณีผมจะนับเป็นเค้าไพ่แล้วนะครับ3ตัด3 3ตัด1นะครับขออภัยด้วย3ตัด1ฮะฉะนั้นผมทบแดงเลยครับ 3,000 ไม้นี้เข้าผมหยุดทันทีนะครับ
Bet successful.
ขอถูกอีกไม้เดียวก็ไม่ได้หรือไงตอนนี้หลุดไปแล้ว1ไม้นะครับโอ้โหเล่นหนักด้วยก็ต้องทบ หนักนะครับ
No more bets, please.
เนี่ยครับใครที่ทุนไม่เยอะนะครับหรือว่า เวลาเสียไม่อยากเสียเยอะคุณอย่าเล่นไม้หนักนะครับอย่าเล่นทุนเยอะนะครับป๊อกมาดิป๊อกมาดิลดแต้มมันลดแต้มลด 7เข้ามา7เข้ามาสวยงาม7แต้มครับบวกไปโอเค กำไร 10,000 เนาะครับใช้เวลาประมาณโอ้ แป๊บเดียว11นาทีโดยประมาณนะครับโอเค นี่แหละครับวิธีการเลือกห้องง่ายๆนะครับในสไตล์เคกวินนะครับเค้าไพ่ที่อันตรายในช่วงนี้นะครับผมบอกเลยเค้าไพ่ที่เป็นตัว L นะครับมันจะมาบ่อยมากเนี่ยทรงอย่างนี้นะครับจะเป็นตัว L นะ อ้าวทีนี้หาย แม่อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยตัว L อย่างนี้นะครับ ให้ระวังให้ดีนะครับถ้า ห้องที่ควรจะเลือกนะตอนนี้นะที่จะเลือกถ้าเป็นผมผมจะเลือกห้องนี้ห้อง2นะครับห้องนี้ก็พอได้ถ้าไม่มีจริงๆนะครับ มาดูโซนนี้ นี่เขาให้ตัว L ครับ อันตรายมากไม่แนะนำให้เล่นห้องแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆจะเป็น L แล้วนะครับถ้าเป็นผมตอนนี้นะครับผมจะเลือกห้อง เดี๋ยวนะ ผมจะเลือกห้องนี้นะครับแล้วก็ห้องนี้แล้วก็ห้องนี้นะครับ ห้องนี้ก็เริ่มจะไม่ใช่ L แล้วนะครับน่าจะเป็น2ตัดได้อยู่นะฉะนั้นนะครับวิธีการเล่นที่ดีนะครับคุณควรจะเลือกห้องที่ดีด้วยนะครับเหมือนเราเลือกสมรภูมิอะ เราเลือกแบบที่ที่เราจะสู้รบที่มันดีนะครับถ้ามันเหมาะกับเราแล้วมันทำให้เราเล่นง่ายก็ควรจะเลือกนะครับใครเลือกห้องไม่เป็นนะครับอยากได้แนวทางหรือว่าจะเล่นแล้วคุณเคครับดูให้ผมหน่อยครับถ้าเป็นคุณเคจะเลือกห้องไหนอะไรแบบนี้ก็ได้ก็แอดเฟซมาแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมถอนเงินก่อนนะครับคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่า ผมได้ทำคลิปลงไปเยอะแล้วนะทั้งการเดินเงินนะครับวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับแล้วคลิปนี้ก็ลงรายละเอียดเรื่องการเลือกห้องแล้วกันจำให้ดีนะครับเจอเขาไพ่ตัว L นะครับตัว L นะครับตัว L หันหัวขึ้นนะถ้าเจอเขาไพ่ตัว L นะครับให้คุณทบแล้วถ้าคุณทบนะเข้าแนะนำว่าให้ย้ายห้องเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมถอนเงินก่อนนะ กำไรของผม 10,000 ถ้วนนะครับโอเคใช้เวลาประมาณ11นาทีโดยประมาณนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อาจจะดูคลิปนี้แล้วนะครับมองว่าเดี๋ยวเลือกห้องดีแล้วนะครับไม่ใช่เลือกห้องดีแล้วคุณจะบวกนะครับมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่จะทำให้คุณบวกนะครับวิธีการเดินเงินนะครับวิธีการวางแผนนะฮะของคุณเองนะครับว่าเราจะเดินเงินอย่างไรทบยังเงินเข้าแล้วนะครับเราจะทบยังไงวางแผนการเงินยังไงแบ่งออกเป็นกี่กองนะครับจะเล่นกี่ไม้อะไรก็ว่ากันไปนะครับมันมีปัจจัยค่อนข้างเยอะนะครับใครไม่เข้าใจก็แอดเฟซผมมาแล้วกันเคกวินนะครับโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับช่องเซียนกบบาคาร่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ